จังหวะนี้สายมูก็มา ถือจังหวะที่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกห้า เป็นวันครบรอบวันเกิดกรุงเทพมหานคร อายุครบ สองร้อยสี่สิบ ปี นายกลุงตู่ในฐานะที่นั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องเป็นเจ้าภาพ เลยฉายเดี่ยว ทำพิธีบวงสรวงสักการะศาลหลักเมือง ในวันคล้ายวันสถาปนาองค์พระหลักเมือง ครบ สองร้อยสี่สิบ ปี นิมนต์สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร ประกอบพิธีทางศาสนาพุทธที่ศาลหลักเมืองโดยมีขุนทหารหลายรายเข้าร่วม โดยถือโอกาสทำบุญให้สบายใจ เติมตะเกียงน้ำมัน พระประจำวันเกิด วันเสาร์ ปางนาคปรก เช่นกันกับพี่ใหญ่บิ๊กป้อม ที่เกิดวันเสาร์ ที่ตามตำราว่ากันว่า คนเกิดวันเสาร์ มักดวงแข็ง แม้จะอยู่ในสภาพ พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลายเรื่องอันเป็นเหตุจากดาวบริวาร อย่างที่ช่วงนี้บรรดาอดีตองครักษ์พิทักษ์นายกทั้งเกมในสภาและนอกสภาทยอยถูกสอยไปทีละคนสองคน ไล่มาตั้งแต่สิระ เอปารีนา จนมาถึงล่าสุดกับแรมโบ้ครั้นจะหันไปหาพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยที่รับปากกันไว้ว่าจะช่วยประคองกันไปจนครบวาระก็ใช่ว่าใจจะเต็มร้อยเพราะลำพังประชาธิปัตย์หัวหน้าอุดดาก็ยังวุ่นวายแทบเอาตัวไม่รอดกับปรากฏการณ์ปรินเอฟเฟกต์ในขณะที่รัฐบาลลุงตู่ยังเหลือศึกปลายทางก่อนครบวาระสี่ปีอีก เจ็ดถึงแปด เดือนที่เหลือที่เจาะใกล้เกิดสมัยประชุมสามัญวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่มีคิวให้หวาดเสียวกับศึกซักฟอกและกฎหมายสำคัญรวมถึงพรบงบประมาณที่แม้จะถือเป็นผลประโยชน์ร่วมทุกฝ่ายแต่ก็ยังมีประเด็นที่ยังต้องกังวลกับกองกำลังอิสระของผู้กองนัดแห่งพรรคเศรษฐกิจไทยที่ข้างต้นยังไม่นับรวมปัญหาการตีความการนั่งนายกครบสองสมัยแปดปีว่าจะหมดยกแค่กลางเดือนสิงหาคมหกห้านับจากสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหลังคสช.ยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด หรือจะตีความอ้างผลบังคับรัฐธรรมนูญ หกสิบ ลากยาวต่อเลยสองเทอมแต่ที่แน่ๆปีกลองการเลือกตั้งกำลังดังกระชั้นแบบที่ทุกพรรคเก่าและใหม่ทยอยเปิดหน้าแสดงตนว่าพร้อมแล้วแม้กระทั่งหากจะเกิดอุบัติเหตุอันใดระหว่างสมัยประชุมนี้ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ครบวาระตามที่นายกลุงตู่อยากให้เป็นแม้กระทั่งนายกลุงตู่หรือเหล่าบรรดาผู้คนในรัฐบาลรอบๆตัวก็จำต้องเตรียมการสำหรับทางนี้ทีไล่เพื่อไม่ให้การบริหารบ้านเมืองสะดุดเสียหายโดยนอกจากพรรคซีกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพากันเปิดตัวในห้วงจังหวะการเมืองนับตั้งแต่เลือกตั้งซ่อมสส มาถึงเลือกตั้งท้องถิ่นผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.ไม่นับรวมรวมไทยสร้างชาติที่รั้งรอยิ่งมาเจอข่าวแรมโบ้กับปมคลิปลับหวยออนไลน์เข้าไปทำท่าว่าจะสะดุดจนทีมกุนซือต้องรีบกันออกจากแผงหลังวอลเปเปอร์นายกอย่างที่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคทีมกุนซือตึกไทยที่ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐและมีข่าวจะไปนั่งหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาปฏิเสธชัดๆแล้วว่าไม่มียังไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่น่าสนใจและถูกจับตาบนหน้าปัดตอนนี้คือพรรคสร้างอนาคตไทยที่เพิ่งเปิดหน้าตากองทัพคณะผู้บริหารที่ชูเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเป็นไฮไลท์ไม่เป็นศัตรูกับใครแบบไม่ซ้ายสุดขั้วขวาสุดโต่งเมื่อวาน ยี่สิบ เมษายนที่สองกุมารในสี่กุมารอย่างอุตมะสนธิรัตน์สิทธิ์สมคิดประกาศชูอาจารย์สมคิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะมาทำให้อนาคตประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจแถมมีการชี้เป้าไปที่ปัญหาที่ทำให้หลังสี่กุมารออกมาจากรัฐบาลลุงตู่ก็ยังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่แก้ไม่ได้ทำนองว่ามาจากปัญหาการเมืองแย่งชิงผลประโยชน์อำนาจโดยบอกว่าหากคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองวันนี้สามารถแก้ไขปัญหาให้รุล่วงไปได้เราก็ไม่จำเป็นต้องมาทำงานการเมืองไม่แต่เท่านั้นในการเปิดหน้าเมื่อวานอย่างปรากฏเงาร่างผู้กองนัดเจ้าของประโยคศัตรูของศัตรูคือมิตรไปร่วมแสดงความยินดีและประกาศว่าเพราะรักกันมาก่อนเพราะร่วมก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐมาด้วยกันเรียกว่าการประกาศชัดว่าสมคิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเท่ากับตอนนี้จะมีภาพเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอีกคนสำหรับนายกลุงตู่ที่บอกว่าพลังประชารัฐของหัวหน้าป้อมจะเสนอชื่อตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวที่วงวิเคราะห์การเมืองประเมินว่าไม่แต่นายกลุงตู่ที่จะต้องหวั่นขั้วตรงข้ามลุงตู่อย่างเพื่อไทยเองก็ถูกมองว่าสมน้ำสมเนื้อกับความเป็นสมคิดในฐานะเซียนเศรษฐกิจของจริงที่มีผลงานจับต้องได้เข้าตากกรรมการมาตั้งทุกยุคสมัยไม่ว่าใครคณะไหนเข้ามาบริหารประเทศรวมถึงคณะคสช.ของศูนย์อำนาจสามป.ถ้านึกถึงเศรษฐกิจต้องสมคิดตั้งแต่ยุคไทยรักไทยรัฐบาลทักษิณมาจนถึงรัฐบาลลุงตู่ยุคตั้งไข่ที่สิทธิสมคิดสี่กุมารเข้ามามีบทบาทสำคัญจนพอเข้าที่ต้องมาเจอพิษการเมืองปัญหาเก้าอี้ดนตรีอกหักกับการเมืองทำให้เห็นทุกอนูปัญหาต้นน้ำยันปลายน้ำที่เมื่อมาเปิดหน้าในจังหวะพอดีที่ผู้คนประชาชนก้าวข้ามปัญหาความขัดแย้งอดีตอยากเปลี่ยนโหมดจากเลือกสงบจบที่ลุงและปัญหาการเมืองมาสู่ชีวิตจริงว่าด้วยความเดือดร้อนจากปัญหาปากท้องตรงหน้า